ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ใช้ skill combo วิ่งไวยิงไวทุกอย่างคือจะไวหมดเลยนะใจเย็นพี่ชาย นี่ไง skill ทำงานแล้วเห็นไหมทุกคนดาชา เรียบร้อยไปโอ้โหดูดิยิงโคตรไวอ่ะแถมวิ่งไวด้วยนะ ไปหนึ่งหัว ไปสองหัวดูดิยิงโคตรไวอ่ะทุกคนโอ้โคตรโกงอ่ะมันจะขับพาผมไปไหนเนี่ยทุกคนโอ้โห จะพามาหาเพื่อนหรือยังไงฮะทำไมต้องล่อเรามาตรงนี้วะ
Battle Royale. Battle in style.
ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักของช่อง Makkut ด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ใช้ skill combo วิ่งไวยิงไวทุกอย่างคือจะไวหมดเลยนะมาดูกันนะครับว่าผมจะทำสำเร็จหรือเปล่านะฮะสำหรับตัวละครผมก็เอา skill มาทั้งหมด4ตัวก็จะเป็นทัตสึยะเคลลี่ดาชาแล้วก็ลูน่านะพวก3 skill แรกเนี่ยผมเข้าใจการทำงานนะแต่ลูน่าเนี่ยผมอ่านแล้วผมก็งงอ่ะไม่เข้าใจว่ามันทำงานยังไงนะใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกละกันนะฮะโอเคมาลงแล้วเราก็มาเก็บปืนเลยนะเราสามารถเก็บปืนอะไรก็ได้วันนี้รู้สึกสบายใจยังเลยวันนี้อุ้ยข้างหน้า อย่าเพิ่งแลกของเพื่อนไปนายไปตายก่อนเลยอุ้ยใครลงร่มมาวะอุ้ยใช้นกด้วยนะล็อกเป้าไม่ได้ ไปล้มก่อนเลยเดี๋ยวซ้ำก่อนนะซ้ำก่อนเอ้าอะไรเนี่ย Free Fire เป็นอะไรวะเป็นแบบนี้หลายครั้งละอุ้ยแม็กซิม ใจเย็นแม็กซิมอุ้ยพี่ลิง ยาลูฟี่ โอเคตายไปก่อนเลยลูฟี่หมัดยางยืดข้างหน้าเรามีคนอยู่ ไปล่วงก่อนเลยไม่รู้ชื่ออะไรนะคนนี้ อีกคน โอ้โหไม่ทันอ่ะวันนี้เรามาเล่นเซิร์ฟไทยนะทุกคนรู้จักชื่อตัวละครศัตรูได้ โอ้ยจะล่วงแล้วนะจะล่วงแล้วนะโดนอีก100ก็ตายละ โอเคจุก เรียบร้อยดาวติโซเนีย ไปโอ้โหคนยังเดือดอ่ะทุกคนผมลืมเปลี่ยนกล่องศพด้วย โอ้ย ใจเย็นโอ้ย เรียบร้อยทัตสึยะ ไม่ใช่ดิไฮโตะ โอ้โหคนมาจากไหนวะ อุ้ยเลือดเหลือ10เลือดเหลือ10แป๊บนึงเพื่อน เราต้องค่อยๆว่ะ โอเค snap ก่อน ทำก่อน ไปหมดไหมหมดเถอะขอพันยาก่อน วันนี้ไม่ได้เอาโจตามอ่ะรู้สึกแบบเล่นแล้วโคตรแปลกอ่ะมันดูดเลือดไม่ได้อ่ะทุกคนลองคิดเอานะถ้าเกิดผมพา skill ดูดเลือดมาเนี่ยคือแบบเลือดผมไม่ได้ปั๊มเลยนะบอกก่อนถ้าบวกเยอะขนาดนี้อ่ะแต่วันนี้เรามาในธีมวิ่งไวยิงไวไง ส่วนรัสึยะจะเอามาไว้สำหรับในการชาร์จไวนะมันจะมีคนเลยว่าตรงนี้ ไปล่วงก่อนเลยส่วนซัตสึยะเราจะเอามาชาร์จกับจุกหนีนะส่วนเคลลี่ก็เอามาวิ่งไวแบบปกติทั่วไปนะส่วนตัวละครดาชาเนี่ยเราจะเอามาใช้ในตอนที่เราบวกคนนะมันจะทำให้ปืนเรายิงไวขึ้นแล้วก็ภายใน6วินาทีเนี่ยเราจะวิ่งไวขึ้นใช่ไหมถ้าเกิดผมเข้าใจไม่ผิดนะใช่ไหมทุกคน6วินี้คือเราจะยิงไวแล้วก็วิ่งไวส่วนลูน่าเนี่ยผมไม่เข้าใจอะว่ามันทำงานยังไงไม่เข้าใจว่ามันแบบเอาอัตราลั่นมาเปลี่ยนเป็นวิ่งหรือวิ่งอัตราลั่นผมไม่เข้าใจอะในตอนนี้เดี๋ยวขอฟาร์มของก่อนนะทุกคน เราจะได้มีของพร้อมใช้สำหรับการทำคอนเทนต์วิ่งไวยิงไวนะ เจอคนทุกคนเราเจอคนเราเจอคนชนเลยชนเลยมาโอ้โหมีคนขับรถมาด้วยใจเย็นใจเย็นพี่ชาย นี่ไง skill ทำงานแล้วเห็นไหมทุกคนดาชา เรียบร้อยไปโอ้โหดูดิ ยิงโคตรไวอ่ะแถมวิ่งไวด้วยนะเป็นระยะเวลา6 วิเราลิ้นผมเป็นอะไรเนี่ย ลิ้นพันแล้วนะผมก็พูดไวเกมก็ยิงไววิ่งก็วิ่งไวนะวันนี้ทุกอย่างไวหมดนะคนตัดก็อย่าลืมตัดไวๆด้วยนะคลิปนี้จะได้ลงไวๆนะเฮ้ยใครขับบิ๊กฟุตมาวะ มาลงมาเลย ไปหนึ่งหัว ไปสองหัวดูดิยิงโคตรไวอ่ะทุกคนโอ้โคตรโกงอ่ะ combo นี้ก็แบบน่าเล่นตลอดนะแต่แบบผมน่าจะเอาแบบพวกลูน่าออกอ่ะนะตัวหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเป็นดูดเลือดน่าจะดีกว่านะอันนี้คือแบบยิงเรียกคนนะทุกคน <laughs> ไม่ต้องสงสัยว่าผมยิงงี้ทำไมโอเคเดี๋ยวพันยาก่อน พันยาก่อนนะเดี๋ยวศัตรูจะมานะ เหมือนผมรู้สึกว่าจะมีเสียงคนแบบเพิ่งกระโดดร่มลงมาเดี๋ยวขอไปเช็คข้างบนเอ้ย กดผิดแต่ว้าผิดไงทุกคนมีไหมเมื่อกี้เหมือนมีคนเพิ่งโดดร่มมาเหมือนตายแล้วเพื่อนชุบมา อุ้ยนี่ไงนี่ไงไปมาดูดของอะไรตรงนี้ ไปอีกคนเลยจะมาดูดของใช่ไหมล่ะนายเรารู้ว่านายเพิ่งเกิดมาตรงนี้มันมีของเยอะมันเป็นของของเราเองเพื่อนโอเคน่าจะหมดแล้วแหละเนาะทุกคน ไม่น่าจะมีอะไรละโอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มเมืองอื่นกันต่อดีกว่าเมืองนี้น่าจะหมดละเพราะว่าเรายิงสมองเทงหมดละ ไปเดี๋ยวเราไปดูตรง airdrop ดีกว่าน่าจะมีคนนะเพราะว่ามันมีขีดอยู่ขาวๆนู่นไงมีคนจริงๆด้วยทุกคนมา scope กระโดดยิงได้ไหมมุมนี้ถ้าได้เราก็ยิงนะแต่ถ้าไม่ได้ก็ลากหัวแล้วกัน นะ มา โอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคนเขาหลบเล่นเป็นนะนี่น่าจะนักแข่งนะโอ้โหเนินเขาไม่ชอบเลยเนินเขาเนี่ย โอ้โหมีรถขับมาด้วยว่ะรถจี๊ปรถจี๊ป ไป โอ้ยล่วงแล้วล่วงแล้วคนละทีมกันด้วย ไม่ทันน่ะเดี๋ยวรัดตรงนี้ก่อนแล้วกันโอเค เอาดาวแล้วนี่ว่ะเราน่าจะยิงติดโซเนียนะโอ้โหคนอย่างเยอะคนอย่างเยอะใจเย็นเพื่อน ไปคลองซวงหนึ่งโอ้โหด้านนี้ก็มี ไปไม่ตาย เพื่อนยาโอ้แหลกทุกคน มันแหลกอ่ะ ไม่ตาย เพื่อนยาโอ้แหลกทุกคน มาทุกคนเอาใหม่เมื่อกี้คือแบบปืนโคตรกากอะคองซวงทุกคนโอ้ปืนในตำนานเรา จะไม่เล่นแล้วนะ ไปให้ตกไปก่อนเลยแล้วเมื่อกี้มันแหลกด้วยเป็นอะไรก็ไม่รู้ตอนยิงอะหันไม่ได้อะ ไปลิงไปเลย โอ้โหไม่มี skill รีกระสุนอะเล่นอย่างลำบากซ้ำก่อนลาดก่อนโอเค ไปเจ๊ ไปโดนใหม่เจ๊ ลาดก่อนเลยโอ้โหเดือดอยู่นะแบบนี้ก็เดือดนะทำไปเล่นไปอุ้ย โอ้ยฟิวฟิว ฟิวฟิวใช่ไหมเพื่อน หนีทำไมล่ะเพื่อนเอาฟิวฟิวมาอุ้ย ข้างหน้า อุ้ยข้างหน้าก็มีโอ้เรานายมาฟันอะไรตรงนี้เนี่ย นายห่วงหลังก่อนไหมเพื่อน <laughs> นายไม่ดูหลังเลยเลยซ้ำก่อนกระสุนไม่มีแล้วว่าอย่านะทุกคนตอนนี้เราขอให้เราเล่นแล้วชนะด้วยเถอะสาธุเมื่อกี้เล่นอย่างเดือดอะเสียดายมากเลย20 คิวเลยนะแมตช์นี้ไม่รู้จะถึงไหมนะดูจากทรงแล้วไม่น่าถึงนะดูดิต้นเกมไม่ค่อยเดือดเหมือนแมตช์ที่แล้วเลยอะคนตัดเอาตัดไปใส่ได้ไหมทำเนียนๆเลยโอ้โหเดือดอยู่นะแบบนี้ก็เดือดนะทำไปเล่นไปเหมือนว่ายังไม่ตาย โอเคตายสอง นะโอ้โหยังกระโปเลยนะทุกคนอันนี้ใครยิงตายวะเนี่ย ไปเจ๊อันนี้ไม่ต้องซุปไปตายเลย ข้างหน้า โอ้โหไม่ทันน่ะเขาวิ่งเข้าบ้านไปแล้วเดี๋ยวเราไปซาดเลยนะทุกคนดูดิวิ่งโคตรไวอ่ะคอมโบบ้าเลยวะเนี่ยเอ็กซ์ลาเลนหรือเปล่า ไปเพื่อนไปก่อนเลยนะเดี๋ยวเราฟันมีดก่อนเอามาเอาของมาถ้าเราของไม่เดือดเนี่ยเราไปบวกไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าเราไม่น่าจะรอดเดี๋ยวรอบนี้ขอใช้โทก้อนแล้วกันนะผมจะไม่เล่นคองซวงละนะยิงก็ไม่ตายนะต้องเป็นเมื่อก่อนนี่คือตายแล้วนะแบบนั้นนะเมื่อกี้ถ้าเราปืนรูดผมว่าน่าจะชนะนะคือแบบคองซวงมันยิงเบาอ่ะ เอาปืนรูดแล้วกัน <laughs> ไหนๆก็พูดมาขนาดนี้แล้วนะไม่เล่นโทก้อนก็ได้วะทางขวาเราเหมือนจะบวกกันอยู่นะทุกคน อยู่ไหนวะนี่ไงซ้ายซ้ายซ้ายอยู่ไหนวะ นู่นนู่นนู่นอยู่นู่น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  ไม่เห็นมีเลยไปไหนแล้วอะทุกคนอุ้ยนี่ไง มาเก็บของแล้วจ้า ไปเลยนะเราให้นายไปเก็บใหม่ในแมตช์หน้าเลยนะเราขอเก็บของนายแล้วกันนะขอบคุณมากที่ฟาร์มให้เรา เฮ้ยใครยิงเนี่ย ไปสูตรสโคปกระโดดยิงในตำนานยังใช้ได้ผลนะทุกคนถ้าเกิดคนยืนนิ่งให้เราแล้วก็หันปืนมาทางเรา นี่ไงแบบนี้โชว์ให้ดู2รอบแล้วนะใครที่ยังทำไม่เป็นก็ไปฝึกได้นะแต่ข้อเสียเลยก็คือมันแบบต้องเจอคนยืนนิ่งเท่านั้นแล้วก็เราต้องกดไวมากๆเลยนะถ้าเราไปกดช้าเนี่ยคือเราตายห่าแน่นอนทุกคน <laughs> นะเพราะว่าเราต้องยืนวัดกับเขาเลยนะก่อนนี่คือต้องหนาหมวกคือต้องแน่นเลือดคือต้องเยอะนะถ้าจะทำแบบนี้แล้วก็ต้องใช้ปืน VS ไม่ก็ XM8 เท่านั้นนะเพื่อการทำเราจะได้มีประสิทธิภาพโอเคไหมทุกคนถ้าไม่เชื่อก็ลองเอาฟาร์มาสไปทำก็ได้นะถ้ามันทำติดหลายๆรอบก็มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ไปเดี๋ยวเราไปล่าคนดีกว่านะทุกคนคนน่าจะอยู่นี่ไงโรงพยาบาลเห็นไหมทุกคนเราเปิดตาล่านะแล้วเราก็จะไปล่าคนกัน นี่ไงนี่ไง เพื่อนอย่าหนีดินายไม่มีปืนหรือยังไงเนี่ยทำไมนายถึงหนีเนี่ยเพื่อนมา ทัศยะ อุ้ยลูกซอง ลูกซองวัดกับปืนลูดมันไม่รอดหรอกไอ้น้องเพราะเราเคยใช้ลูกซองมาก่อนแล้วเราไม่รอดไง ยาโอแหลกเราเลยมาใช้ปืนลูดไงในแมตช์นี้ นายไปเรียกเพื่อนนายมาเร็ว เหมือนจะมีเพื่อนเขาอยู่นะทุกคนใช่ไหมวะ เดี๋ยวซ้ำก่อนเลยนี่ของก็ โอ้โหของแล้วทำไมของมีปืน3กระบอกวะน่าจะเป็นปืนที่ตั้งไว้อยู่แล้วอุ๊ย มาขึ้นรถเราได้ไงเนี่ยนายไม่อยู่ทีมเรานะนายจะมาขึ้นอย่างนี้ไม่ได้นะหรือว่านายคือเพื่อนของคนเมื่อกี้นายจะมาเนียนล้างแค้นเราใช่ไหมล่ะแม่ ไปเดี๋ยวเรามาดูศพเขาดีกว่าว่ามีอะไรให้เราบ้างโอ้โหของไม่เฟี้ยวเลย เฮ้ย เหมือนจะมีคน มีไหมวะ ยิงเรียกก่อนเลย ออกมาเพื่อนเดี๋ยวนายจะเจอสเต็ปโซ่โดนยิงเรานายออกมาแล้วเสียงทำไมถึงเป็นอย่างงี้ นายอยู่ดีๆสำเนียงผมก็ออกเนอะๆอุ๊ย นั่นไง หัวโผล่ อุ๊ย แป๊บนึงพันยาก่อนนายอย่าใช้ skill เจาะไอ้วอลนะใจเย็นนะเพื่อนเราไม่อยากกระโดดใหม่แล้วเดี๋ยวนายเจอ Enderman ปึ๊บมา นายไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม หัวโผล่ อุ้ย อย่าเพื่อนแม่เราไม่อยากกระโดดใหม่แล้วไปชุบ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 เราให้โอกาสนายนะเพราะว่าเราเห็นนายเป็นคนรักเพื่อนโอเคไปชุบเลยเราจะไม่ยิงนายอิฟก่อนอิฟก่อนอิฟอิฟอิฟนะอิฟนะ ตอนนี้เราเอาหัวแม่โป้งพันกันละนะเราอิฟไปเอาระเบิดไปก่อน1หน่วย2หน่วย
โยนระเบิดใส่เยอะไหมครับ
สองหน่วยครับ
โอ้โหไม่โดนเลยนะระเบิดแล้วใครขับรถมาไปล้มโอ้โหข้างหน้าเต็มเลย เอ้ยอะไรเนี่ย Free Fire เกือบตายมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะทุกคนโปรแกรมผมอ่ะเล่นอยู่ดีชอบเปิดตั้งค่ามันเป็นโรคอะไรเนี่ยอุ้ย อย่าทัศยะอย่าลอยนะเดี๋ยวเราเก็บทัศยะก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะโดนลอย โอ้โห ขับรถมาแล้วขับรถมาแล้วทัศยะไปก่อนเลยเรากลัวนายว่ะอุ้ยไม่ใช่ นี่มันเจ๊อาหมวยนี่ว่ะ ไปเลยอาหมวยอ๋อไม่ชอบเลยเพราะว่ากลัวลือข้าวไตนะมาข้างล่างเรามาเจอกันใหม่เลยเมื่อกี้อ่ะโปรแกรมเราอ่ะมันไปเหอะไปเปิดตั้งค่าเองเป็นโรคอะไรไม่รู้นะเป็นหลายรอบเลยเนี่ยวันนี้ ขึ้นมาทำไมขึ้นมาทำไมโอ้โหมีโคโน่อุ้ย อยา ไปล่วงเลยไอ้วัวไม่ติดอีกเป็นโรคอะไรวะเนี่ยวันนี้ เล่นรู้สึกไม่ smooth เลย ไปล่วงเลยนะเดี๋ยวเราซ้ำก่อนตอนนี้ก็ได้มา16 kill แล้วรู้สึกไม่ค่อยเดือดเหมือนแมตช์ก่อนเลยอ่ะ <laughs> แมตช์ก่อนนะโคตรเดือดเลยอ่ะแต่เราตายอ่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้คนตัดแบบตัดโหดๆก็ได้เนาะให้เราเป็นอมตะแล้วก็มาเกิดใหม่อีกครั้งไงอุ้ย ไปล่วงโซเนีย ตายซะเรียบร้อยโซเนียตายแล้วก็มีคนขับรถมาไม่เลิกไม่ลาสักทีนะตัวขับรถเนี่ยขับทำไมทั้งวี่ทั้งวันเลยเนี่ยถ้าเราวิ่งตามเขาไม่น่าจะได้นะเดี๋ยวเราขับรถไปด้วยดีกว่า ทุกคนดูมันจะขับพาผมไปไหนเนี่ยทุกคน <laughs> โอ้โห จะพามาหาเพื่อนหรือยังไงฮะทำไมต้องล่อเรามาตรงนี้วะอย่าบอกนะพามาแบบให้ผมเก็บสี่เลยโอ้โหลงรถแล้ว อุ้ยไม่ทันน่ะโอ้ยกดขึ้นรถทำไมวะ โอ้ยนุ่งไงเจอเพื่อนละ ไปหนึ่งคนก่อนเลยเพื่อนนายอยู่ไหน นิ่งๆเพื่อนโอเคแบบนี้แหละพาไม่ผมเก็บสองนี่นะดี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 ทำดีทำดีทำดีแม่ทำไมไม่พามาแบบเจอสัก4คนเลยอะพามาทำไมเจอแค่2คนเนี่ยไม่เฟี้ยวเลยนายนะนายกลับมามีชีวิตใหม่ได้ไหมแล้วนายไปชุบเพื่อนนายอะเดี๋ยวเราให้เหรียญเลยนะตอนนี้ก็ของเราก็ถือว่าฟูลแล้วนะเดี๋ยวเราจะขับรถไปล่าคนต่อนะทุกคนหอนาฬิกาน่าจะมีคนนะเพราะว่ามันมีพวกแบบตู้อยู่อุ๊ยมีคนขับรถ ไปล่วงก่อนเลยนะ ตะโกกระโดดเรียบร้อย ตายไหม โอเคดาวเรียบร้อยนะเดี๋ยวซ้ำก่อนไม่มีดูดเลือดอะเล่นแล้วรู้สึกโคตรขัดใจเลยอะแต่ไม่เป็นไรนะทุกคนไม่มีดูดเลือดก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเราเก็บของได้ทุกอย่างนะในวันนี้ถือว่าทุกคน โอ้โหมาดูแบบเอามันละกันนะทุกคนวันนี้เน้นสเต็ปมันๆนะยิงโหดๆเดือดๆใจเย็นเพื่อน อย่าปาระเบิดดี มา เดี๋ยวเราไปซาร์แล้วนะ โอ้โหมี2คนว่ะ2คน2คน2คน เรียบร้อย อุ้ยล้มหนึ่งต้องซานละตอนนี้เพื่อนเขาน่าจะกลัวแล้วนะ เรียบร้อยหมดตี้นะโอเคได้มา24 kill ละแมตช์นี้ก็อุ้ยมีโอกาสถึง30 kill นะถ้าเกิดเขาชุบกันมาอีกทุกคนเพราะว่าคนเหลือ8คนแล้วถ้าไม่นับเราก็เหลือ7นะมีโอกาสถึง30 kill ถ้าเกิดเขาชุบกันมาอีกหรือว่าผมต้องเก็บให้หมดทุกคนมันจะมีเสียงเท้าเลยว่ะ ใช่ไหมวะข้างหน้ามีบิ๊กฟุตอะอาจจะมีคนก็ได้ โอ้ยโอ้ยพูดยังไม่ทันคำขาดเลยคนก็มาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นบ้านก่อน ไม่ขึ้นดีกว่าเหมือนจะมีคนยิงอยู่ฝั่งนี้นะเดี๋ยวเราลงไปดูเลย มีไหมวะนุ่งไงไอวอไอวอมีไอวออยู่มีไอวอ เรียบร้อยสูตรในตำนานใช้ได้ผลนะ บูซ้ำไม่ทันนะแต่ไม่เป็นไรเราปล่อยเขาชุบนะเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบให้โอกาสคนเสมอนะไม่ว่านายจะผิดพลาดยังไงเราให้โอกาสนายเสมอนะแต่เราให้แค่รอบเดียวนะเพราะว่าเดี๋ยวเกมมันจะนานไงเดี๋ยวคลิปมันจะนานเดี๋ยวคนตัดจะตัดนานไง มาเราซาแล้วนะนาย นายพร้อมแล้วหรือยังเอาระเบิดไปก่อนเลย2หน่วย แล้วก็เอาระเบิดจ่อยวอลไปด้วยโอเคตอนนี้ระเบิดเราเหลืออีกก้อนหนึ่งโอเคเอาไป หมดละมา สาแล้วนะอุ้ยโดนระเบิดตัวเอง ใจเย็นเพื่อน โอ้โห3คน มา อุ้ย ใครมันหล่อยเราวะทำไมทำอย่างนี้เนี่ยเรากำลังยิงไอ้คนใครใช้ที่ดีดวะนายดีดไหมเพื่อนนายดีดไปไหนไม่ให้ไป มาอุ้ยใจเย็นใจเย็นโอเคมีอะไรบ้าง ให้เราเก็บไหมเพื่อนเอ้ยอะไรเนี่ยกดดอกเอ้ย อย่าลง สูบซาก่อนเลย ผมไม่ได้ตั้งใจกดนะเมื่อกี้จะกดออกแล้วมันไปกดยิงอ่ะโอ้ ชีวิตนะวันนี้เจอแต่อะไรแบบพี่เลนนะวันนี้โอ้โหผมว่าผมต้องไปปรับ setting ใหม่แล้วแหละนะปุ่มออกเนี่ยเป็นปุ่มเข้าเนี่ยปุ่มเข้าเป็นยิงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นะปกติปุ่มมันแบบพันกันอย่างเงี้ยทุกคนปุ่มมันซ้ำกันอ่ะปุ่มเก็บของไปตรงกับแบบปุ่มขึ้นอ่ะแล้วปุ่มขึ้นอ่ะไปตรงกับปุ่มดีดอ่ะโอ้โหอะไรเนี่ยนะเดี๋ยวจบเกมนี้ผมต้องไปตั้งค่าใหม่แล้วแหละนะทุกคน เฮ้ยข้างบน ไปเรียบร้อยล่วงเลย ตีนโผล่เพื่อนตีนโผล่นะตีนโผล่ตีนโผล่ ปิดไม่มิดนะเพื่อนปิดไม่มิดโอเค28แล้วว่ะขอ30โอเคตายละทุกคนตอนนี้ได้มา29แล้วโอ้โห30 kill แน่ถ้าเกิดเราไม่ตายนะถ้าเกิดเรา kill คนนี้ได้คือเรา30 kill ชัวร์ตรงนี้มีอะไรไหมโอเคมีปืน AR ให้เราอยู่นะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีงามได้งามดีมารีสวยงามเลยแหละมา เพื่อน อุ้ยลูกซองต้องเว้นระยะนะถอยระยะห่างเพื่อความปลอดภัยในการใช้ชีวิตในโลกโควิด อยู่ไหนเพื่อน ข้างไหนข้างใน เรียบร้อย step นักแข่งรูด โอ้โหลูกซองถอยระยะเลย โอเคล้มโซเนียพันยาก่อนนี่ไม่ได้แอมเราหรอกลูกซองอ่ะอุ้ย ไปจะมาช้าทำไมวะไอชุดแม็กราเรนใช่แม็กราเรนไหมเมื่อกี้น่าจะใช่นะ โอเคซ้ำก่อนเลยตอนนี้นะเอ้ย อาหมวยไปอาหมวยไปเกิดใหม่นะอาหมวยเราขอโทษที่เรายิงเธอนะเราขอโทษ แล้วเสียงผมเป็นแล้วแหละมาขึ้นข้างบนเลยอยู่ไหน อยู่ไหนตอนนี้ผมว่าเขาน่าจะไม่รู้ว่าเราอยู่ข้างบนนะ กดผิดอีกแล้วอ่ะโอ้ขึ้นมาทำไมวะขึ้นแล้วลงมาเนี่ย เราให้นายชุบกันก็ได้นะเพื่อนชุบไหม เออชุบชุบชุบดีดีดีเออชุบมาแล้วไปหน้าที่นายหมดละ ไปหน้าที่นายหมดละขอบคุณมากนะที่ชุบเพื่อนมาโอ้โหคน32ถ้าผมยิงหมดเนี่ยผมน่าจะได้ประมาณแบบ36 kill นะโอเคขอให้ผมยิงได้หมดทุกตัวเถอะสาธุอย่าพานกมานะทุกคนอย่าพานกมา โอ้พานกมาอ้าวตายแล้วหนึ่ง โอ้ย โอเคเรียบร้อย นะ34เรียบร้อย35 kill ว่ะยิงได้ยังไงวะ ก็คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันและก็อะไรก็ไม่รู้ซับซ้อนไปมั่วหมดนะทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผมรู้สึกแบบเล่นแล้วรู้สึกมันรู้สึกแบบมีหลายอรรถรสมากเลยในคลิปนี้ ใครอยากให้ผมมาทำ skill combo อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะว่าอยากให้ทำ combo แบบไหนเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาทำให้ดูเลย